นายกอิงถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ้นตำแหน่ง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงสร้างการจัดตั้งรัฐบาลจะเดินแบบนี้ค่ะ หนึ่ง กลไกตามรัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบัน รองนายกภูมิธรรมเวชยา และคณะรัฐมนตรีเดิม ทำหน้าที่รักษาการจนกว่าสภาผู้แทน จะเลือกนายกคนใหม่ ประธานสภาจะกำหนดวันลงมติ ไม่มีเส้นตายในรัฐธรรมนูญ ผู้ถูกเสนอชื่อได้ต้องเป็นรายชื่อที่แต่ละพรรคยื่นไว้ก่อนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาที่ดำรงตำแหน่งอยู่ ปัจจุบันคืออย่างน้อย สองร้อยสี่สิบเจ็ด จาก สี่ร้อยเก้าสิบสอง เสียง และต้องมีสสร่วมเสนอชื่ออย่างน้อย ห้าสิบ คน ก่อนเข้าสู่การลงมติ วุฒิสภาไม่มีสิทธิ์ร่วมโหวตแล้วนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ตัวเลือกนายกที่เหลือในบัญชีเดิม ชัยยาเขจนิสิริ เพื่อไทย อนุทินชาญวีรกูล ภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาลไปเมื่อมิถุนายน พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รวมไทยสร้างชาติ จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ประชาธิปัตย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วางมือทางการเมืองแล้วแต่ยังมีชื่อในบัญชี ถ้ากลับมาได้จะเหลือวาระไม่เกิน สอง ปีตามเพดาน สาม สมการเสียงและแรงกดดัน ฐานเสียงฝ่ายรัฐบาลเดิมปริ่มน้ำ เหลือมากกว่าฝ่ายตรงข้ามเพียงราวเจ็ดเสียง หลังภูมิใจไทยถอนตัวทำให้เพื่อไทยเสียอำนาจต่อรอง ต้องดึงเสียงข้ามขั้วหรือยอมดิวคนกลาง เพื่อผ่าน สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงให้ได้ สี่ ฉากทัศน์การจัดตั้งรัฐบาลเรียงตามความเป็นไปได้ในช่วงมงนี้ A ทางออกเชิงประนีประนอม ดันชยาเจจนิ ถ้าเครือข่ายอนุรักษ์นิยมยอมรับดีลชั่วคราวได้ก็พอปิดประตูยุบสภาในระยะสั้น แต่เสถียรภาพนโยบายต่ำ ปานกลาง และเสียงโหวตยังต้องพึ่งพรรคข้ามขั้วหลายพรรค B อนุทินถือธงตั้งรัฐบาลผสมใหม่ ต้องได้แรงหนุนจากเสียงในรัฐบาลเดิมบางส่วน บวกสสฝ่ายก้าวหน้า พรรคที่สืบทอดจาก เอ็ม เอฟ พี ภายใต้เงื่อนไขยุบสภาเร็วทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีสัญญาณถูกหยิบยกเป็นเงื่อนไขแล้ว เสถียรภาพปานกลางแต่เป็นสูตรที่รวบรวม สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงได้ง่ายกว่าสูตร A สี่ ดิวสะดุดหลายรอบ เลือกนายกไม่ได้ยืดเยื้อ รัฐบาลรักษาการยาว เศรษฐกิจการลงทุนซึม และความเสี่ยงยุบสภาหลังได้นายกทางออกภายในไม่กี่เดือน เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน เพราะช่วงรักษาการเองไม่มีอำนาจยุบสภา รอยเตอร์ ห้า ตัวแปรที่ชี้ขาด น้ำหนักต่อรองของตระกูลชินวัตรหลังคำวินิจฉัย ถ้ายังประคองดีลกับอำนาจเก่าได้ สูตร A จะเดินง่ายขึ้น หากดีลแตกความเสี่ยงฉากทัศน์ C สูงขึ้นและเป็นช่องให้ฝ่ายก้าวหน้าเร่งเลือกตั้งเร็ว ท่าทีภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติ สองพรรคนี้เป็นคิงเมกเกอร์ของ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงในทุกสูตร อุณหภูมิชายแดนไทยกัมพูชา เหตุขัดแย้งที่เป็นชนวนคดีทำให้ตลาดทุนกังวล ถ้าระอุอีกจะบีบให้หาทางออกการเมืองที่เร็วขึ้น สรุปเร็ว โอกาสชัยยาเขตจนิเพื่อไทยได้เป็นนายกชั่วคราว เท่ากับปานกลาง โอกาสอนุทินตั้งรัฐบาลข้ามขั้วพร้อมโรดแมปเลือกตั้งเร็ว เท่ากับปานกลางถึงสูง โอกาสยืดเยื้อจนต้องใช้นายกทางออกแล้วไปเลือกตั้งใหม่ เท่ากับปานกลางขึ้นกับแรงกดดันสังคมตลาด ที เจ TK Times รายงาน